อุ๊ย มาเป็นตาย้านแท้ ยังอยู่ยังเป็นตาย้าน จังได๋วะ นั่งเศร้าเมียก่อน พี่น้องเอ้ยสิเว้าหยังสู่ฟัง แต่ก่อนกับบวชเป็นพระอยู่ดีๆนี่ล่ะ แต่ว่าอีเมฮักบ่สำบายเดี๋ยวนี้ บ่มีคนอยู่กับอีแม่น้องก็ไปเอาเมีย อยู่พุ่นละบ้านอยู่ไกลๆพุ่นละ แล้วบัดนี้ก็เลยได้มาเบิ่งแม่ซั่นเด้บัดนี้ บ้านเจ้าของหัก บ่มีคนตอนนี้เพราะว่าเขาซาเขาลือว่า บ้านนั้นผีเปิบอาละวาด เขาก็เลยเลือกข่อยเป็นผู้ใหญ่บ้าน แต่ก่อนข่อยสิได้เป็นผู้ใหญ่บ้านนี่ เฮือนบ้านข่อยนี่มันมีแค่สองหลังคาเรือนก็คือ บ้านข่อยหลังหนึ่งกับบ้านป้าข่อยหลังหนึ่ง ก็เลยได้เป็นด้วยความจำใจพี่น้อง บ่ได้ว่าอยากเป็นดอก ยังเป็นตาย่านไปนาจักไผสิอยากเป็นจักไผสิอยากอยู่ บอกให้ไผมาอยู่ไผก็บ่มา แต่ข่อยก็บ่อยากอยู่ <laughs> แต่ย่าน แต่ว่าหมอผีมาปราบก่อนดอก เอาโทรศัพท์กูก็บ่มีคืนบัดนี้ เบอร์ใดละบัดนี้ เดี๋ยวก่อนเด้อเดี๋ยวก่อนเด้อ โอ้ยก็เป็นตาย่านเด้ เอาก็เรียบลิ้นจังนั้น โอ้ย
แม่นกูเป็นปอบมึงเป็นอีหยังกูคือข้าว จังจีละคนมากวนเฮียนผู้ใดมาไกลกูจิจกกินตับจกกินไตมัน จิลุด ลี่ก็ไปยุ่มองเกานี่แหละเดี๋ยวมันกระวนกลับมาหาคน
ไปทางไหนวะ เฮ้ยมาเป็นตาย่านเด้บ้านนี้ ที่อยู่ได้อีกโดนวะเนาะ อยู่ไสว โทรหาหมอผี หมอผี หมอผีหมอผี ฮัลโหล
ฮัลโหลครับ
หมอบ่
ครับหมอครับผม
เฮ็ดหยังตอนนี้ว่างบ่
อ๋อว่างพอดีครับผม
ว่างแล้วมาหาข่อยเนี่ยเดี๋ยวนี้มีงานในเฮ็ดได้เดี๋ยวนี้
โอ้บ้านไหนครับนี่
บ้านฝีหัวหนอง
โอ้บ้านผีหัวหนอง
เออ
โอ้ครับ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 ผม
เร็ว เร็วเด้อเร็วเด้อ อุ้ยศูนย์จิมาเทียบ่ กูคือยานเด้อ มาเทียบ่ มันเป็นแต่ยานเด้อ
ใกล้สิฮอดไปเนาะคือไกลแท้
มันสิมาง่ายวันนี้กูก็ยาน
บ้านผีหัวหนอง อยู่ไกลอยู่ ในภูในเขา
เอา
เว้ย เว้ยข่อยตื่นเบิด
อุ้ย แม่นหมอบ่ครับนี่
ครับผมเป็นหมอครับผม
อันที่โทรไปหาบางหันแม่นบ่
เออเจ้าที่โทรไปหา
โอ้ ข่อยนี่ล่ะโทรไป ได้ของมาครบบ่
มันได้ ครบครบครบ
บ่
เจ้าเตรียมไปข่อยไปค่าย
อุ้ยค่ายบ่
เออ
บ่ต้องห่วงบ่ต้องห่วงเอาเบิ่งเบิ่ง
เอา ค่ายจังไดคือมีข้าวสาร
เอา
คือมีสายสิญจน์
เขาบ่ได้ใส่บ่
ค่ายข่อยมันต้องใส่ผ้าใส่สินใส่ไข่นวยใส่เหล่าโทษเรา
บ่
40กระสร้างหัวมันเถาะบ่ได้เตรียมไว้ก็บ่เป็นหยังหรอก
บ่ สั่งมันเถอะเนาะ
เฮ็ดได้คือเก่าบ่เพิ่นข่อยนี่
ฮะ
ไปมาทั่วประเทศไทย
บ่
ไปมาย่ามไหนวิไสชนะมาตลอด
ปาดอันชัยชนะทั่วประเทศไทยนี่ของเจ้าเบิด
เอ
ปาดมาสุดยอดแท้
้ย สุดยอดเจ้าโทษถือกมองแล้ว <laughs> เอาใส่ล่ะ
ปาดก็นับถือ หาอย่าง
เวที
ฮะ
เวที
นี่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 
โอ้ขึ้นทั้งนี้ได้ที
เออขึ้นเออขึ้นนั่งนี่เลยขึ้นนั่ง้
โอ เขาทายได้เนาะ
เออขอท่าขอท่า
เอ้ย ก็ได้การตัวละวะเนาะ
ได้การได้การ
อ่ะ
เออเริ่มเลยบอ
เริ่มเลยตัวมาฮอดอาเจียดหยัง ได้เวลาพอแห้งแล้ว
เออเอา เอาคือฟอน ปราบผีแบบไม่ดอกเนาะ บ่เคยเห็นว่ะ
โอ
เออ้ โอ้ละบาดนี้ ตายละกู
โอ้ละนอ
อุ้ย โอ้ โอ้โอ้โอ้
ไม่หยัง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  หยังเกาะ
อันให้กูถามเนี่ยเถอะ
ถามหยังอีก
มึงเป็นหมออีหยังเดี๋ยวนี้
เฮ้ยข่อยก็เป็นหมอลำเลยล่ะ
ฮะ
หมอลำ
หมอลำ ข่อยบ่ได้จ้างหมอลำแต่เดี๋ยวนี้
เอาเจ้าจ้างหมอยังสนะ
ข่อยจ้างหมอผี
เว้ยบ้านเจ้ามีผีติ
มีพิตยานจนว่า
โอ้ย
จะได้จะเอาหมอลำให้กูฟอน จะมาดีเถอะเฮ็ดจะได้จะสิปราบกูเลยภาษาจุ้งหมอหลองหมอลำ <laughs> โอ๊ยแต่ว่ากูคือโจกกินใส่ว่าอะไรจะคนเฮ็ดจะไหนกูคือหิวข้าวกูแทบบัดที่นี่ ถามมันอยู่นี่แหละเดี๋ยวมันก็กลับขึ้นมาอีกซุ้มไทยบ้านไทยเมือง
กูไม่อยู่ถือบ้านบ่เนาะ กูสึกออกมาเฮ็ดหยังเนาะเดี๋ยวนี้ มันหลีอยู่นี่ติ ของหวังหมอลำ จ้างหมอผีบัดได้หมอลำก็มาเงินเจ้าของแท้ โทรใหม่ก่อนนะ ฮัลโหลครับ
ค่ะแม่นสายผู้ใดค่ะนี่
แม่นสายหมอผีบ่เดี๋ยวนี้
แม่นค่ะ
บ่ อันมีอันงานในเฮ็ดแหมว่างบ่ตอนนี้
งานนี้เองเนาะค่ะจ้างไปเกี่ยวเขาบ่
บ่สิไปเกี่ยวเขาอีหยังเดี๋ยวนี้ป่าผีบ่ผีกับป่าผีสันตัว
นี่แล้วก็ได้ว่าสิจ้างเกี่ยวเขาคุณมันที่เดียวข่อยถนัด
กุ้ย
ปราบผี
จ้างเกี่ยวเขาก็สิไปจ้างหยังไก่แท้
ผีน้อยหรือผีใหญ่
จักผีหน่อยผีใหญ่แต่ว่าเบิ่งเอา
มันเป็นผีแม่ม่าน
เร็วๆเร็วๆเด้อ
มันคือที่ท่องเฝ้าท่องฟังหลายแท้
แค่นี้ละแค่นี้ละข่อยย่าน
เจ้าถ่ายอยู่เฮือนเด้อข่อยสิ
บ้านฝีหัวหนองนี่ละ
ขี่รถกายไปก็เจ้าครัวเขาข่อยรถเด้อข่อยบ่รู้จักบ้านเจ้าบ้านหยังบ้านหยัง
บ้านฝีหัวหนองเจ้ามาตาม AIS นี่ละข่อยส่งไปให้อยู่
ผีหัวหนอง เดี๋ยวนี้ละด่วนๆ
ถามมาได้จังใด
หมอไหม
ผีหน่อยผีใหญ่กูสิไปฮู้
งานแรกที่ได้ทำงานสิได้โชว์ฝีมือมึงสิผีระดับใดกูจะมึงหัวลกหัวหล่อนนะมึง <laughs> โอ้ย ผีวันนี้แม่ภาษาผีว่ามีตนมีตัวมันมาฉียาน <laughs> มาเจอผีหอยมึงดูยันแต่มึงเปิดเข้าป้าผุดแล้ววะ
เอา สวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
อันแม่นหมอผีบ่ครับนี่
แมนค่ะ
แม่นแท้แม่นบ่
แมนค่ะโดยตรงค่ะ
บ่แม่นหมอลำตัว
บอ โอ้ย
อุ๊ย
อัน ข่อยบ่ได้อุปกรณ์นั้นข่อยยืมมึงได้เด้อนี่เด้อ
หมอผีอีหยังสิบ่มีอุปกรณ์เดี๋ยวนี้
ข่อยหาเอาหน้าก็ได้
อุ๊ย เอา เป็นจังซั่น
บ่ได้ยากแต่ใช้จักเม็ด อัน จะเฝ้าก่อน
อุ้ย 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 โอ้ยโอ้ยโอ้ย เห็นบ่เดี๋ยวนี้
เห็นแล้ว
มาดนเอ๊ะ
เริ่มเลยแม่นบ่
เริ่มจากสิล่อผู้ใดเดี๋ยวนี้ล่อผีมันมาตีเดี๋ยวนี้
ตั้งก่อน มันสิย่านคักย่านแน่เถอะเดี๋ยวนี้ผีซื่อๆข่อยเฮ็ดน้ำมนต์ก่อน
บ่ย่านจังไดตายเบิดบ้านแล้วเหลือข่อย กลับเพื่อนแล้วป้า
ผีมาปราบเหรอจะมาปราบผีเหรอ
พี่ฟ้าฟ้า ไปบุญ
สาธุคุณครูบาอาจารย์มาช่วยผู้ขาปราบผีปราบสางให้มันลาบคาบออกจากหมู่บ้านนี่จะให้มันได้อยู่ได้ยั่งอย่างนี้มันหนีขึ้นสวรรค์สันฟ้าเด้อสาธุครูบาอาจารย์มาช่วยผู้ขาเด้อ
มึงเอาน้ำมาหยัง มึงเอาน้ำมาหยัง อีบ้าผีมึงเอาน้ำมาหยัง
นั่นละตูมัน ปราบแม่
เอาไม่กินได้ล่ะ ว่าอยากกินน้ำ
มึงเอาน้ำมากินติ
มันกินอย่างว่าปราบ
มึงต้องเจอข้าวสารกูละพี่รุ่น ข้าวสารครูบาอาจารย์เพิ่นเฮ็ดให้มา อยู่ดีๆเจ้าอยู่นี่จะบ่ต้องย่าน
เจ้า ปราบได้แท้บ่
แม่นี่ยังนั่น
มาเก่งสิ
มึงเอาข้าวสารมาอย่างนั้น มึงเอาข้าวสารมาอย่าง
เจ้าจะหนีจะก่อยแล้วจะเบิ่งก่อย
ไปยับไปหามันเดี๋ยวนี้
มึงเอาข้าวสารมาอย่าง
ไปมาเอา
ไปแม่
มาให้ไก่
ไป
ไก่ก๋วยเตี๋ยวข้าวสารให้ไก่
เอามาให้ไก่
ก็บ่ได้ไปเฮ็ดเจ้า
มาให้ไก่มันอีหยังเดี๋ยวนี้
เอามาให้ไก่กันแล้ว
อย่าอยู่หลายก็ไม่มันผีกัดกูมึงสิรับผิดชอบบ่นี่ข้าวสารให้ไก่
มาปราบผี โอ้ยกูจ้างมาถือบ่เนาะเอาข้าวสารมาให้ไก่มันสิมาให้ไก่อีหยังไก่แท้เดี๋ยวนี้
จะมาลองดีกับฉันแล้ว
กูมาสูนให้หมอผีแท้
มันขั้นตอนสุดท้าย
โอ้ยยังมีขันอีกอยู่
จับผียัดใส่ของ มันเห็นของมันสิย่าน
แมนบ่
เปิดของไว้ มันเห็นของผีธรรมดามันย่านของมันสิแล่นหนีเข้าป่าไปเลย
บ่
เจ้าอย่าเห็นต้องย่านไรข่อยบ่พาย่าน
ข่อยก็ย่านเนาะ
ข่อยบ่พาย่านเจ้าอย่าย่านเจ้าบ่ยิน
มึงเอาของมาหยัง เอาของมาหยัง
โอ้ย
ไปเห็นเจ้าบ่ย่านจะกูไป
อย่าอยู่ไหนหรอกมัน
เอาของมาหยังเกาะ
อันผู้ใหญ่บ้านแล้วยืมของมาสิพยายามใส่
กูคือได้ยินมึงว่ามึงเสียมาใส่กูติของน้อยๆสิใส่กูลงอยู่ติ
บ่ได้ว่า บ่ได้ว่าจักอย่าง
จ้างมึงมาหยังเนาะ
จะเบิ่งข่อยเจ้าอย่าได้เจ้า
มึงสิไปใส่ไว้เท
ไปแม่เจ้าน่ะไปปราบ เป็นหมอผีแบบไหนวะ
โอ้ยหนอคนมาสู้แล้วคนมาสู้แล้ว
แลนนี้จนว่าเบิด
เอาคือไปเบิดผู้ใดก็ได้ สิมีผู้มาอีกบ่เนาะ กลับไปถ่ายอยู่หมองเก้านี่ล่ะ ตั้งแต่อยู่มานี่บ่ท่านได้กินผู้ใดอยู่
โกรธพ่อโกรธแม่ผี มันเป็นตาย่านเด้อิหยังก็เอาบ่อยู่ มันเงือแต่ศูนย์ อยู่ได้บ่เนาะบ้านฝีหัวหนองนี่เนาะ มาเบียร์ซื้อบ้านแท้ ฮัลโหล
ฮัลโหล ฮัลโหลจ้าจ้า
แม่นหมอรักษาวะนี่
ใช่ค่ะ กำลังรักษาอยู่เลยค่ะ
ฮะกำลังรักษา
ค่ะ
อาการเป็นยังไงรักษาน่ะ
อ๋อ วันนี้มีคนป่วยมา5-6 ราย
เป็นยังไง
ตายหมดค่ะ
เฮ้ย แสดงว่าเฮียนใช่ไหม
ใช่ค่ะ
หมอ มีอะไรช่วยมาหน่อยได้ไหมนี่
อ๋อ กำลังเข้าเวรอยู่ค่ะ ไม่ว่างค่ะ
อุ้ยว่างหน่อยเถอะขอร้องเยอะๆบ้านฝีหัวหนอง
แล้วอยู่บ้านไหนคะนั่น ฮะ
บ้านฝีหัวหนอง
หีหัวหนอง
เออ
สะกดถูกไหมคะ หีหัวหนอง
ใช่ฝี หัวหนอง
หีหัวหนอง
ฝี
โอเค
เออฝี
อ๋อ นึกว่ามือ ตายแล้ว
มาเร็วๆนะหมอ
ค่ะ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 
โอ้ย ผีหัวหนองผีหัวหนองผีหัวหนอง
มีรักษานอกพื้นที่ด้วยนี่แหละ
มันสูนแต่ละเบือแต่ละเบือ
คือกำไรสุดๆเลยแหละ เอาคนเดียวไม่ต้องแบ่งใคร <laughs> เป็นอะไรคะ
หมอสวัสดีครับ
จ้าสวัสดีค่ะ เป็นอะไรตรงไหน เจ็บตรงไหน ปวดตรงไหน
มันบ่แม่นข่อยได้นี่ปวดเดี๋ยวนี้
เป็นอะไรคะ
ไหนมา ปราบผีซะได้เดี๋ยวนี้
สมัยนี้มีผีมีสางด้วยเหรอคะ
อ๋อ มันมี
ดิฉันไม่เชื่อหรอกค่ะ
หมอเชื่อเถอะ
ดิฉันเรียนวิทยาศาสตร์มาค่ะ
เชื่อผมเถอะ
ไม่เชื่อค่ะ
มันมีคอยดู
มันอยู่ไหน มันมาจากไหนครับ
เดี๋ยวมันมา
มันมีตัวตนด้วยเหรอผี
มันมีตัวตน
มันออกมาจากไหน ออกมาจากต้นไม้เหรอ
ไม่เดี๋ยวมันก็ออกมา มันแถวๆนี้แหละเดี๋ยวมันก็มา
มันจะอยู่ไหน
มันอยู่ในโอ่งมันอยู่ในโอ่ง
ในโอ่ง ในโอ่งมันจะมีอะไรนอกจากลูกน้ำยุงลาย นี่ไง กูว่าแล้ว มีหน้าล่ะ มีแต่คนเป็นปอดบวม มีแต่คนเป็นน้ำท่วมปอด มันเป็นอะไรถ้ามันซ่อนอยู่ในโอ่ง มันอืดเบี้ยอืดงานแล้วมันมากหรือไง เหม็นปาก ไม่แปรงฟันหรือไง
เอามาเก่งแท้
ออกมา จะสอบประวัติ นี่แหละบ้านนอกบ้านนาสกปรกโสโครก
หมอคือเก่งแต่ครับหมอ
ดูสิ อะไรก็ไม่รู้ เล็บยาวเหมือนกับโอ๊ย คือบ่ย่าน
นึกว่าเล็บแมวโพง อันเล็บนี้เราจกข้าวกินฮะเล็บนี้เราจกข้าวกิน มีหน้าล่ะมันถึงได้จ่อยได้ผอมขนาดนี้ดูสิพยาธิ
แบบนี้แหละ
ใบไม้ตับลงแล้วไงก็ไม่รู้นี่ ฉันตกใจ รักษาสมาธิหมอหน่อย เป็นอะไรเป็นอะไร
คือบ่ย่าน
ดูสิดูเสื้อผ้าสกปรกโสมมเคยซักสักเทียไหมที
อะไร
เคยซักสักเทีย ทำไมมันเป็นโรคสนนอย่างนี้มันป่วยเป็นโรคอะไรนี่
คือบ่ย่านกูจู
เป็นโรคโรมาติซันโรมาติซอยหรือเปล่านี่
มันเป็นผีหมอ
อะไร
ผีอะไรผีอะไร มันเป็นจะเป็นฝีมันเป็นแส้น้ำในหนองนี่
ผีผีผี มันผี
เดี๋ยว กูถามหน่อยมึงทำไมชอบจาดเดี๋ยวให้คุยกับผู้ใหญ่บ้านก่อนนั่งอยู่นิ่งๆ ปัญญาอ่อนไอ้ผู้ใหญ่บ้านนี่ก็เหมือนกันวิ่งมาแต่อยู่ที่เดิม
อะไร
กูถามจากใจจริงหน่อยไม่ตรงที่อื่นวิ่งไปเลยหรอ เป็นเพราะอีปอบนี่แหละ
มันวิ่งไปไม่ได้ที่อื่นผีดูกว่านี้อีก
ถามก่อนถามสุขภาพพลานามัยก่อน
ทำอะไรมึงจะทำอะไรกู
กินอะไรเป็นอาหาร พูดพอๆพูดกับหมอน่ะ
กูก็จะกิน พวกเลือดตับกินไก่ดิบๆซี
นั่นไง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  มันจะเป็นโรคพยาธิตายหาเอา
เก่งแถววะ
กินอะไรอีกกินอะไรอีก
กินไส้วัว ไส้วัวเยอะๆกินตับกินเนื้อกินไตกินไตคน
นี่เหรอเขาบอกว่าตัวกินไก่นี่ใช่ไหมที่โทรไปบอกตัวกินไก่
ใช่หมอตัวนี้แหละ
กินไก่อยู่ไหน
กินไก่ในเล้าแถวหมู่บ้าน
กินไก่ในเล้ากินไก่ในเล้า ทำไมไม่กิน ขอขวดของเราบ้าง เคยกินไหมขอขวดของเราน่ะ
ไม่เคย
นี่น่าล่ะมันกินแต่ไก่ในเล้าถึงได้ผอม เดี๋ยวถามก่อน
อะไร
เวลากิน ข้าวปลาอาหารนี่ ไปกินอยู่ไหน
ก็กินถามอะไรอีกโง่ก็กินรอบๆหมู่บ้านนี่แหละหนึ่งหมู่บ้านนี่กินรอบไปหมดเลย
กินหมูเดียวนี่นะ
ใช่
บอกกี่ครั้งแล้วป้ายโฆษณาก็มีให้กินอาหารให้ครบ5 หมู่ทำไมไม่จือไม่จำไม่จือไม่จำไม่จือไม่จำมีหน้าละมันเหมือนคนขาดสารอาหาร
จัดการมาเลยหมอ
เป็นอย่างนี้ต้องเอาไปรักษาที่โรงพยาบาล เคยไปไหมโรงพยาบาลเคยไปสักทีไหม
ไม่เคย ไม่เคยไปเลย
ต้องไปโรงพยาบาลถ้าป่วยต้องไปโรงพยาบาลไม่ใช่มานอนในโอ่ง
คือบ่ยานกู
บ้าเหรอไม่ใช่ไก่อบโอ่ง
มึงก็บ่ยานกู
เป็นอะไรเป็นอะไรเป็นอะไร เป็นอะไร ทำไมชอบหยอกหมอ เอาอีหานี่ตายขึ้นก่อนนะ ใส่ชุดใหม่
หมอคือเก่งแถหมอ
ไม่ได้อยากใจร้ายกับคนไข้นะ
ถามหมอละนี้เบิดแหมเจ้ามาตีเอาตีเอา
ใส่ชุดใหม่หมอเหม็น ใส่เร็วๆ เซ่อซ่าอืดอาด เป็นโรคขาดสารอาหารหมอดูก็รู้
เหรอหมอ อุ้ย
ให้ใส่ไม่ใช่ให้กิน
ใส่ยังไงกูไม่เคยใส่
บ้าเหรอ ได้กินหีหมอแล้ว ย่ายเสียเสียไงย่ายผ้า
ใส่ยังไงใส่ให้หน่อย
บ้านนอกคอกตื้อสะดือตูนไม่เคยใส่ห่อเสื้อผ้า ใส่เข้าไป เดี๋ยวจะไปไหนนี่ ก็ต้องกินยาสลบต้องกินยาสลบกินยาสลบ
ก็ตีกูดูแต่สู
ยัดแขนเข้าไป เดี๋ยวรูดซิปให้อะไรนี่ อะไรนี่ มึงเป็นอะไร
ของกู
หมอระวังมันกินตับนะหมอ
เริ่มเบื่ออีนี่แล้ว พอก่อนพอสักทีนั่งลงนิ่งๆเดี๋ยวจะสอน
มึงก็กลัวกูหน่อยสิ
กูจะกลัวมึงทำไม บ้านกูมีแต่วิทยาศาสตร์ไม่มีหรอกผีปอบนะ นี่อาหารการกินน่ะเคยกินไหมช้อนกลางไม่ใช่มีแต่หยิบไม่ใช่มีแต่หยิบ นี่แหละหยิบข้าวเข้า ปากน่ะแล้วไม่ล้างมือเล็บก็ยาวนึกว่าเล็บแมวพง มันไม่ใช่นะกินอาหารก็ต้องครบห้าหมู่ไม่ใช่วนเวียนกินตั้งแต่หมู่บ้านตัวเอง เข้าใจหรือยัง บ้านเหนือบ้านใต้ต้องไปให้ครบทุกหมู่บ้าน ไก่น่ะจะไปกินแต่ในเรา ให้กินขวดของเรากินคอควายข้าวนากินหนังสือ หนังหาให้มันปึกให้มันสลาดกว่านี้ ไม่พัฒนาหมู่บ้านของผู้ใหญ่ไม่พัฒนาเลย เดี๋ยวต้องเอาไป รักษาในเมือง
ไปรักษาในเมืองเหรอคุณหมอ
ไปรักษาที่โรงพยาบาล
อุ้ยหมอทำไมมันทำลิ้นอย่างไง
อย่าแลบลิ้นขี้เดียด กุยมา ถือกระเป๋าให้หมอ อย่าทำตัวน่าเกลียดถ้าไปในเมืองเอามือวางลง ลุกขึ้น ลุกขึ้น ถอนสายบัว เดิน ไป เรียบร้อยแล้วนะคะภารกิจวันนี้มารับคนป่วยถึงที่เลย
อุ้ยอุ้ย
เดิน อย่างงวกมาเดินหน้า
เอา
โอ้ตีผิดลาย
คือไปง่ายแถวว่า หมอคือเก่งแถวว่า โอ้โธหาหมอผีสองสามหมองมันปราบบ่ได้ บัดหมออันนี้มาปราบทีเดียวปราบเรียบปราบลาบปราบขาบบ่เหลืออหย่างจักอย่าง บ่ได้การนำไปเบิง
ใหม่ กาแฟพรีเพรสโซ่คอเลสเตอรอลและน้ำตาล 0% นอกจากนี้ยังมีสารสกัดจากสมุนไพรอีก 25 ชนิด ที่เป็นประโยชน์ต่อร่างกาย
คุณผู้ชมสามารถสั่งซื้อได้ที่หมายเลข 089 200 9988
ถ้าคุณรักตัวเอง คุณจะหลงรักพรีเพรสโซ่